การตั้งค่าการใช้งาน หลังจากการติดตั้งเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านข้างของตัวเครื่องจะมีปุ่มอยู่สองปุ่ม ปุ่มบนคือปุ่มเปิดปิดหรือฟังก์ชันหลัก ปุ่มล่างคือปุ่มใช้ในการเลือกเปลี่ยนหรือฟังก์ชันรอง หลังจากกดปุ่มบนเพื่อเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มฟังก์ชันครั้งที่หนึ่งเพื่อเลือกหน่วยวัดอุณหภูมิ และมากดปุ่มล่างเพื่อเลือกว่าจะเลือกองศาเซลเซียสหรือองศาฟาเรนไฮต์เมื่อเลือกเสร็จ กดปุ่มบนฟังก์ชันครั้งที่สองจะเป็นการเลือกโหมดการใช้งาน หลังจากนั้นมากดปุ่มล่างเพื่อเลือกเป็น body คือการวัดอุณหภูมิของร่างกาย หรือเขาคือการวัดจำนวนการพ่นแอลกอฮอล์ หรือ Surface ใช้สำหรับวัดวัตถุอุณหภูมิของวัตถุสิ่งของต่างๆ ให้เลือก body เมื่อเลือกเสร็จ กดปุ่มบนฟังก์ชันครั้งที่สามคือการตั้งค่าการแจ้งเตือนอุณหภูมิ เครื่องนี้สามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนได้ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส แต่ปกติที่มาจากโรงงานเครื่องจะตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส และเครื่องจะร้องเตือนเมื่ออุณหภูมิสูงกว่า ทั้งนี้เราจะตั้งที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส เพื่อเปลี่ยนค่าการแจ้งเตือนเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว กดปุ่มบนฟังก์ชันครั้งที่ สี่ สำหรับการเลือกระดับความดังของเสียงแจ้งเตือน มีตั้งแต่ระดับ ศูนย์ ถึง สี่ โดย ศูนย์ จะไม่มีเสียงแจ้งเตือน และ สี่ คือระดับเสียงที่ดังที่สุด กดปุ่มฟังก์ชันครั้งที่ ห้า จะเป็นการเลือกภาษาที่พูด ในเครื่องนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด สิบสอง ภาษารวมถึงภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือจะเลือกปิดก็ได้
Hindi ជនជាតិខ្មែរ Polski។
กดปุ่มบนฟังก์ชันครั้งที่ หก จะเป็นการตั้งค่าวินาทีที่ใช้ปล่อยแอลกอฮอล์ออกมา เราสามารถตั้งได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สอง วินาที กดปุ่มบนฟังก์ชันครั้งที่ เจ็ด หน้าจอจะแสดง ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ และมีจุดขาวๆวิ่งไปมาบนหน้าจอ นั่นหมายถึงเครื่องพร้อมใช้งาน